ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ เขารักและอยากยืนเคียงข้างคุณ เนื้อหา random นะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาความรู้สึก เรารู้สึกได้เลยว่าคนที่เข้ามาฟังนะคะ มีปัญหาผูกพันกับใครบางคน ที่มันรู้สึกได้ว่ามันผ่านช่วงแย่ๆ หรือว่าคืนวันที่เจ็บปวดมาแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะฟื้นฟูตัวเอง กำลังจะเดินในเส้นทางของคุณ เหมือนคุณอยู่ในจุดยืนของตัวคุณแล้วอะค่ะ คุณได้ผ่านช่วงเวลาที่สับสนย้อนแย้งเหนื่อยยาก และเหมือนคุณกำลังเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม จิตวิญญาณที่ดูแลคุณอยู่นะคะ เหมือนเขานำทางให้คุณไปเจอกับวิถีใหม่ที่ดีกว่า คุณกำลังได้รับของขวัญในชีวิตนะคะ บางคนที่เคยเจ็บปวด เคยตัดจบปัญหาความรัก หรืออาจจะเหมือนกับมีคนเก่ากลับมาง้อ แต่มันยังไม่ถึงจุดที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนคุณได้ผ่านโจทย์ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมาก่อน และทุกอย่างที่เลวร้ายนั้นมันกำลังจะถูกคลี่คลาย คุณเองได้ตื่นรู้และเข้าใจว่าทำไมคุณถึงต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดตรงนั้น แล้วคุณกำลังฮีลลิ่งตัวเอง แล้วออกมาจากความรักที่ไม่ไม่ดีกับจิตวิญญาณหรือความรู้สึกของคุณ แล้วมันถึงจุดที่เหมือนคุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ บางอย่างที่คุณรู้สึก toxic หรือว่าเป็นอะไรที่คุณเคยเรียนรู้แล้วมันไม่โอเคกับชีวิตนะคะ คุณกำลังล้างพลังงาน กำลัง manifest ความคิด กำลังปรับโจทย์การมองชีวิตให้มันดีขึ้น แล้วหลังจากนี้เรารู้สึกว่าคุณกำลังจะไปได้ดีในชีวิตของคุณนะ มันมีหลายๆอย่างที่เมื่อคุณออกจากความสัมพันธ์นั้นมา แล้วคุณเยียวยาตัวเองอะ คุณลงไปได้ลึกขนาดที่คุณสามารถให้อภัยอดีตได้ คุณสามารถปล่อยวางจากเขาคนนั้นได้ และมันก็มีของขวัญดีๆ คนดีๆเข้ามา หรือการได้รับองค์ความรู้จากจักรวาลนะคะ บางคนได้ตื่นรู้ในโจทย์ชีวิต ความหมายชีวิตของคุณเลย มันไปได้ดีถึงขั้นนั้นเลยนะ แต่ว่าในทางกลับกันนะคะ คนที่เขามาทำคุณไว้อะ เขากลับรู้สึกว่าเขาติดแงกอยู่กับปัญหา แล้วก็หาทางออกไม่ได้ คือหน้าไพ่มันต่างกันมากเลยนะ คนที่เขาทำคุณอ่ะ เขากลับรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาได้รับผลกรรมทั้งหมดที่เขาทำไว้ และหลายๆอย่างที่เขาเป็นคนลังเลโลเลหรือว่า กังวลใจที่จะเลือกคุณนะคะ มันมี มันมีดาบนั้นคืนสนองอะ มันมีความเจ็บปวดอะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่เหมือน ถ้าหากเขาเป็นคนที่ตัดจบในความสัมพันธ์และเลือกคนอื่นนะคะ ตอนนี้เขากำลังโดนแบบนั้นเหมือนกัน อาจจะเป็นคนละเวอร์ชั่น แต่ว่ามันเจ็บปวดนะคะ และตอนนี้เหมือนเขารู้สึกโหยหาคุณมากๆเลย เขารู้สึกได้ว่าเขาเข้าใจแล้วว่า คุณเป็นคนเดียวที่ดีกับเขาจริงๆอะ เหมือนเขาตื่นรู้และรู้ว่าสิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้มัน มันไม่โอเคนะ มันเป็นการแบบหลอกลวง การเสแสร้ง หรือว่า มีรักซ้อนในความสัมพันธ์นะคะ และตอนนี้เขาพยายามอดทนที่จะไม่ไป ก้าวก่ายชีวิตของคุณ ถึงแม้มันจะมีหลายครั้งที่เขารู้สึกว่า เขาเหนื่อยใจกับชีวิตของเขาเองอะ เขารู้สึกหวั่นไหวกับความรู้สึกที่มีกับคุณ การได้เห็นภาพหรือเห็นชีวิตของคุณดีขึ้นน่ะ มันกลับทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเติบโตให้ได้เหมือนคุณนะ เขาอยากที่จะ ก้าวออกมาจาก วังวนชีวิตของเขาอะ ทุกครั้งมันรู้สึกเหมือนเขาหวั่นใจนะคะ เขาไม่แน่ใจว่า เขาควรที่จะตัดสินใจยังไงดี บางครั้งเขาเลือกเป็นฝ่ายจบ เป็นฝ่ายไปอยู่ในชีวิตกับความสัมพันธ์คนอื่น แต่ว่าทุกครั้งที่เห็นคุณเขายังหวั่นไหวและอยากกลับมาเสมออะค่ะ แต่มันก็มีภาระหน้าที่ หรือว่ามี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นวิบากกรรมอะ ที่เชื่อมโยงกับคนอื่นๆ หรือว่าตัวตนที่เขาไม่สามารถจะกลับมาหาคุณได้ในเวลาเนี้ย มันเป็นเพราะกรรมเก่า เป็นเพราะเนื้อหาที่เขาต้องเรียนรู้ แล้วก็สิ่งที่เขาผูกรัดตัวเองเอาไว้อะ มันทำให้เขากลับมาไม่ได้ แม้เขาจะรู้สึกคิดถึง รู้สึก อยากเป็นของคุณมากแค่ไหน อยากที่จะอยู่ข้างๆคุณแค่ไหนก็ตาม แต่มันรู้สึกได้ว่าเขาเหมือน เหมือนไม่คู่ควร ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะยืนข้างๆคุณได้อย่างภาคภูมิ แล้วเหมือนคุณกำลังแบบลอยขึ้นฟ้า ไปในจุดที่ดีกว่า แต่เขานี่เหมือนลงเหวไปเรื่อยๆอะ แล้วบางครั้งอะค่ะ เขารู้สึกว่าความรักที่เขามีอะ มันจะทำให้คุณ จมลงไปกับเขา มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆนะคะ แล้วบางคนเนี่ยมี มี inner ของความแบบอยากครอบครอง อยากเป็นเจ้าของ อยากที่จะให้คุณอยู่ข้างๆเขาคนเดียว มันมีความหึงหวงอะ เป็น Devil เลยนะ เป็นอารมณ์ที่แบบร้อนแรงมาก ต้องการมาก ปรารถนามาก แต่ทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันติดโจทย์หลายๆอย่าง รวมทั้งเขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณมากๆอะค่ะ มันเป็นความกังวลใจ ความกลัวว่าคุณจะทำแบบเดียวกันกับที่เขาเคยทำเอาไว้ หรือบางครั้งเหมือนเขาได้รับวิบากกรรมนั้นแล้วอะ เขาเจ็บปวดกับความสัมพันธ์และชีวิตที่เขาเป็นอยู่ในวันที่ไม่มีคุณ เขาคิดถึงมากๆอะค่ะ แต่ว่ามันกลับไปอยู่เคียงข้างคุณไม่ได้อะ เพราะว่าเขาเลือกในสิ่งที่มันไม่ใช่ความรู้สึกของเขา หรือบางครั้งอะเขาเป็นคนที่โลเลลังเลนะคะ เขาเป็นคนที่ลังเลและไม่ตัดสินใจ เขาปล่อยให้คุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซ้อนทับไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเหมือนคุณเลือกที่จะเดินออกไป เพราะคุณรู้สึกแล้วว่าการอยู่ต่อมันไม่ได้ทำให้คุณมีคุณค่า และในวันนี้ที่เหมือนเขารู้แล้วว่าหัวใจของเขาได้หายไปพร้อมกับคุณน่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากๆเลยนะ ที่ต้องอยู่ลำพังคนเดียวในวันนี้อะ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานความสำเร็จการเงิน แต่ในวันที่ไม่มีคุณน่ะ มันเหมือนสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีความหมายกับเขาอีกแล้ว แต่มันก็มีบ่วงบางอย่างที่เขายังเคลียร์ตัวเองออกมาจากจุดนั้นไม่ได้เลย ในวันนี้เหมือนเขาได้แต่มองคุณนะแบบดูดีขึ้นทุกวัน สวยหล่อขึ้นทุกวัน ไปอยู่ในจุดที่มีคนให้ความรักความเมตตา ไปในเส้นทางที่ดีกว่า แล้วก็เหมือนเขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่กลับลงมาหาเขาอะ และเขาก็ไม่อยากดึงคุณลงมานะ เพราะว่าที่ที่เขายืนอยู่ตอนนี้มันมีแต่ความทุกข์ความเศร้า มัน มันเหมือนมีพร้อมทุกอย่างในภาพลักษณ์ภายนอก เป็นเหมือนราชาไม้กับ The Magician นะคะ เหมือนเขาเก่งเขาสำเร็จเขาดีทุกอย่าง แต่ใจเขาว่างเปล่ามากๆเลย เขาได้แต่แอบส่องคุณอยู่ห่างๆนะคะ อยากจะไปง้อ อยากจะตามตื้อ แต่ก็รู้ว่าการเข้าไปหาค่ะ เขาก็ยังไม่สามารถเลือกคุณได้ เขาก็ยังไม่สามารถให้ความยุติธรรมหรือว่าความชัดเจน แล้วมันก็คงจะเป็นเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ ที่ไม่ว่ายังไงอ่ะ เขาก็ยังลังเลและตัดสินใจไม่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นนะคะ เขาเห็นคุณไปได้ดีอ่ะ เขาก็เหมือนเจ็บใจ <laughs> นิดๆ ทำไมเขาถึงอยู่ในจุดนี้วะ ทั้งที่แบบ ไอ้ก็แบบพยายามจะทำให้ตัวเองดีอ่ะ แล้วทุกอย่างมันก็มีพร้อม แต่ทำไมทุกอย่างมันถึง ถึงไม่รู้สึกเลยว่ามันเติมเต็ม ในขณะเดียวกันคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกันกับเขาด้วยซ้ำนะ แต่คุณมีความสุขอ่ะ คุณฟื้นฟูตัวเองได้ คุณรักตัวเอง คุณศรัทธาในตัวเอง คุณไปในเส้นทางที่คุณอยากไปอ่ะ คุณมีอิสรภาพอะค่ะ ในสิ่งที่เขาไม่มี คุณเยียวยาตัวเองได้ในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ คุณได้รับของขวัญดีๆในชีวิตในวันที่ไม่มีเขาอยู่ ยิ่งเขารู้สึกรักเท่าไหร่อะค่ะ มันก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาเปรียบเทียบในจุดยืนที่คุณและเขาอยู่เท่านั้น บางครั้งมันเหมือนมันมีความหวั่นไหวที่เขาอยากจะกลับไปหาคุณมากๆเลย อยากจะทิ้งทุกอย่างที่เขารู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่ากับเขาแล้วอะ แต่เขาก็ทำได้แค่อดทนนะคะ เหมือนเขายังไม่กล้าที่จะ ทิ้งทุกอย่างจริงๆอะ เขายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจให้ชัดเจนอยู่ดี แล้วความ ไม่ชัดเจนของเขาอะค่ะ มันก็กำลังทำร้ายชีวิตเขาไปเรื่อยๆ เขารักนะคะ แต่เขาไม่สามารถไปยืนเคียงข้างได้จริงๆในเวลานี้ ไม่ว่าใจของเขาจะอยากไปอยู่เคียงข้างคุณแค่ไหนก็ตาม เขารู้สึกว่าการไปของเขาเนี่ย มัน มันจะสร้าง ปัญหาให้กับคุณด้วย แล้วคุณอาจจะไม่เอาเขาด้วย <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมามันเจ็บมากพอแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่า มันมีบ่วงบางอย่าง ที่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนอะค่ะ ในวันนี้เขายังไม่สามารถตัดโซ่ตรวนที่ล่ามเขาเอาไว้กับปัญหาเหล่านั้นได้ ตอนนี้นะคะ ความสุขเล็กๆที่เขาได้ทำ มันจึงเป็นการเฝ้าดูคุณนะคะ อยู่ห่างๆ อาจจะผ่านทางโซเชียลนะ หรือว่าผ่านทางสังคมรอบตัวคุณ หรือผ่านทางเซนส์และลางสังหรณ์ของเขาก็ได้นะคะ บางคนมีความเป็น twin soul twin flame มีความเชื่อมต่อกันทางจิตวิญญาณ และทุกครั้งที่คุณ healing และมีความสุขอะค่ะ เขาก็จะเหมือน กลับมารู้สึกกับคุณมากขึ้นกว่าเดิม มันทำให้เขาหวั่นไหวทุกครั้งอะค่ะ ยิ่งคุณห่างเขาไปเท่าไหร่อะ เขาก็ยิ่งรู้สึกใจมันโหวงๆ แบบว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนนะ รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน แต่จะกลับไปหามันก็ติดปัญหารักซ้อนบ้าง ติดปัญหาของการงาน ความห่างไกล ความเจ็บปวดเก่าๆที่เขาทำไว้กับคุณ หรือว่า ปัญหาที่เขาตัดอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้อะ มันไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ว่าเดวิลเนี่ยมันเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวร วิบากกรรม ความผูกพันที่หาสาเหตุไม่เจอ บ่วงโซ่ที่อยู่แล้วยิ่งเจ็บยิ่งช้ำยิ่งทรมาน แต่มันก็ ก็ไม่สามารถตัดโซ่ตรวนพวกนั้น ดังนั้นคนคนนี้ค่ะ ทั้งรักและอยากยืนเคียงข้างคุณมากๆในเวลานี้ อยากเป็นคนที่ดีพอและคู่ควรนะคะ แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงกับ ความเหนื่อยยากในชีวิต ปัญหาต่างๆที่ไม่รู้ว่าคุณจะ ยังต้องการเขาอยู่ไหม หรือว่าคุณจะไปได้ดีแล้วเขาควรจะอวยพรให้คุณมีชีวิตที่ดีกับคนที่คู่ควรจริงๆ เขาเหมือนนั่งตัดพ้อตัวเองนะคะ เวลาที่ส่องหรือว่าเห็นคุณมีความสุขในวันที่ไม่มีเขาอยู่ เขารู้สึกเหมือนมีแค่เขาที่ทุกข์แล้วก็เสียใจเจ็บปวดกับ เรื่องราวในความสัมพันธ์ และสิ่งที่แย่กว่าคือเขากลับรู้สึกว่าถึงเขาจะมีทุกอย่างในวันนี้แต่เขาก็ยังไม่คู่ควรที่จะไปยืนเคียงข้างคุณอยู่ดี มันมีความละอายใจนะคะ มีความรู้สึกยังไงดี รู้สึกเหมือนในใจอ่ะมัน มันรู้อยู่สองคนอะว่า การจะกลับไปเหมือนเดิมอ่ะ มันคงทำไม่ได้ในวันที่เขายังอยู่กับปัญหาตรงเนี้ย และยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้นะคะ ดังนั้นจะบากหน้ากลับไปก็กระไรอยู่ อดทนอยู่ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เฝ้าดูคุณเติบโตไปเรื่อยๆอะค่ะ ด้วยความรักความปรารถนาดี แม้จะอยากยืนเคียงข้างนะคะ แต่เขารู้ว่ามันเป็นการดึงคุณลงมาในหุบเหวเปล่าๆ เพราะงั้นปล่อยให้คุณไปได้ดีในเส้นทางของคุณดีกว่า แล้วเขาก็เหมือนจะเฝ้าดูอยู่ตรงนี้นะ ด้วยความที่เขาอยากจะให้คุณมีความสุข เป็น โอเอซิส เป็นพลังงานบวกให้กับเขาอะ แม้จะทำได้แค่ส่องมองหรือว่าแอบให้กำลังใจอยู่ห่างๆก็ตามทีนะคะ แล้วก็บางทีอะเขาเป็นคนฉลาดแกมโกงนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Magician ในหลายครั้งที่คุณอาจจะไม่รู้ เขาอาจจะมีอวตารก็ได้ หรือเขาอาจจะมีความสามารถในการไปส่องเฟซคุณแม้คุณจะบล็อกเขาไปแล้ว ดังนั้นนะคะ เขาเป็นสายส่องที่ชาญฉลาด แล้วก็เป็นพวกที่เก็บอาการได้เก่งอะ ไม่ว่าเขาจะทุกข์หรือเสียใจแค่ไหนอะ คุณจะไม่รับรู้หรอก ยกเว้นคุณจะเป็นทวินเฟลมกันและสื่อสารทางจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาต้องการภาพลักษณ์ที่ดีในชีวิต ความสำเร็จหน้าที่การงานความมั่นคง จะไม่มีใครรับรู้ความเศร้าและความเจ็บปวดที่เขามีค่ะ โดยเฉพาะคนคนนั้นน่ะ เป็นคนที่ไปจากชีวิตเขาแล้วอะ เขาจะเก็บลุคของเขาเอาไว้ให้คนอื่นมองว่าเขามีความสุข แล้วก็ดีพร้อมในแบบที่เขาต้องการสร้างภาพลักษณ์นั้นไว้ ดังนั้นนะคะ บางครั้งอ่ะ เขามีความเจ้าเล่ห์แล้วก็มีหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะคะ ยังไงถ้าหากคุณรู้สึกว่าพลังงานของเขายังไม่ได้ขึ้นไปในจุดเดียวกันกับคุณ ก็ทิ้งเขาไว้กลางทางก่อนอาจจะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เขามีความยอมรับในหัวใจตัวเอง หรือว่าการแบบตื่นรู้ในชีวิตมากขึ้นนะคะ เขาอาจจะดันตัวเองออกมาจากเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆ วิบากกรรมเก่าได้ ในวันนั้นนะคะ การจะดึงเขาขึ้นไปอ่ะ มันอาจจะง่ายกว่าตอนนี้นะ เพราะพลังงานไพ่รู้สึกว่าเขายังไม่อาจก้าวข้ามอะค่ะ ความโลเล ความรู้สึกซับซ้อนในจิตใจของเขา และเขายังต้องเรียนรู้ต่ออีกสักหน่อยนะคะ ดังนั้นในพื้นที่ของคุณที่คุณจะไปเนี่ย ขอให้คุณเลือกเส้นทางของคุณเองไปเลย แล้วก็ วางใจจากเขาไปก่อนนะคะ เขาไม่มีทางเลิกรักคุณ แล้วก็ไม่มีทางที่จะเลิกส่องคุณด้วย แต่ว่าในวันนี้มันถึงจุดที่เหมือนต่างคนต้องต่างเติบโตแล้วล่ะ เพราะว่าเส้นทางของคุณอ่ะ คุณกำลังเยียวยาตัวเอง แล้วก็แปลเปลี่ยนไปสู่ความจริงแท้ในชีวิต กำลังเชื่อมต่อกับเสียงภายในใจ จิตวิญญาณนำทางคุณไปในทางที่ดีนะคะ ดังนั้นโอกาสเนี้ย ก้าวเดินไปในเส้นทางของคุณก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่ คนคนนั้นเขาผ่านกระบวนการเรียนรู้และตื่นรู้มากขึ้นนะคะ เขาเคลียร์อดีตเก่าๆ ความเจ็บปวด คนรักเก่า หรือว่าโซ่ตรวนที่คล้องเขาไว้อะค่ะ ในวันนั้นน่ะ ถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ วันนี้เหมือนยัง ยังไม่พร้อมจริงๆสำหรับคนคนนี้ที่จะไปอยู่เคียงข้างคุณ แม้เขาจะรักและอยากยืนเคียงข้างแค่ไหน เขายังก้าวผ่านความเจ็บปวดและภาพลักษณ์ที่เขายึดมั่นถือมั่นไม่ได้นะคะ แต่เขายังรักคุณเสมอนะ และแม้ว่าเราจะรักกันอะ บางครั้งการแยกกันเติบโตอะ มันทำให้เราสามารถที่จะเข้มแข็ง และมีมุมมองในชีวิตที่ดีขึ้นได้อะค่ะ มันจะไม่เจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมา เมื่อคุณกล้าที่จะ เติบโตในเส้นทางของคุณ แล้วก็รักเขาในแบบที่ อืม ไม่ต้องให้เขาแบบ มาอยู่เคียงข้าง แต่เข้าใจว่าเขาจะเติบโตได้ดีในวันที่เราห่างกัน แล้วก็ให้ความรักความเมตตาแก่กันและกันนะคะ แบ่งปันความสุข ความตระหนักรู้ ความเมตตากรุณาให้แก่กันและกัน ไม่ว่าเขาจะเลือกคุณหรือว่าเลือกภาพลักษณ์ของเขาอะค่ะ เขายังรักคุณเสมอ และความกลัวในใจของแต่ละคนนะคะ มันแตกต่างกันออกไป คุณอาจจะคิดว่าเรื่องที่เขาเผชิญเนี่ย คุณแก้ไขได้ง่ายมาก แต่ถ้าคุณเป็นเขาจริงๆอะ คุณอาจจะรู้ว่ามันยากนะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณเห็นนะ การเรียนรู้ชีวิตของแต่ละคนจึงต้องให้โอกาสเขาได้บ่มเพาะตัวเองนะคะ ในวันที่เขาสามารถจะพ้นน้ำจากกรรมเก่าของเขาได้ มันจะเป็นวันที่เขาสง่างามและสามารถยืนเคียงข้างคุณได้อย่างเท่าเทียม ดังนั้นให้ความรักความกรุณา แล้วก็ให้โอกาสในการที่เขาจะได้เรียนรู้ในพื้นที่ของเขาเอง เราสามารถรักกันแม้ไม่ได้อยู่เคียงข้าง แม้ไม่ได้ทำดีต่อกัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเกลียดและตัดขาด เราสามารถห่วงใยกัน ในวันที่รู้ว่าอีกฝ่ายยังไม่พร้อมจะยืนเคียงข้างเราได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะรับการไกด์ไลน์หรือการโค้ชส่วนตัวทักทายกันมานะคะ ในข้อมูลข้างล่างได้เลย ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ